สายลม ดวงตะวัน และมหาสมุทรล้วนเป็นของข้า จิตวิญญาณของข้าไม่วันถูกกักขังลง ชะตากรรมของข้า ข้าเป็นคนกำหนดมัน เฮ้อเออเออพายุหมุน เจ๋งเป้ง เปรี้ยง เอออ่ะเจ้าก็แค่เบี่ยงทาสของใครบางคน ระบำไปกับสายลม แสงสว่างทำให้ข้าแข็งแกร่ง จังหวะนี้ไม่มีใครเอาข้าลงได้ แกชนะแค่ตานี้เท่านั้น เฟด้าเป็นแสงนำทางอารันดอร์พญาอินทรีที่อยู่สูงส่งจะบินอยู่เหนือเมฆผิวไหวไปกับสายลม ข้าจัดการสิ่งที่ข้าเริ่มไว้ให้ลุล่วง เรามาจบเรื่องของพวกเรากันดีกว่านะ เออสายลมพัดผ่าถอยห่างจากตัวฉันซะ ผู้ที่อยู่สูงส่งจะไม่ได้ยินเสียงคร่ำครวญที่ถูกทอดทิ้ง และแล้วนายก็ไม่ได้เอาจริงเลยนี่นา ข้าหวังว่าปีกของข้าจะมอบพาความหวังให้กับประชาชนของข้า ข้าสัมผัสมันได้ นี่คือที่มาของความโกลาหล สายลมอยู่ใต้คำบัญชาของข้า คำบัญชาอยู่เหนือความวุ่นวาย ตอนนี้พวกเราเป็นศัตรูกันแล้วล่ะ ฉันไม่ต้องการใครสักคนที่มาปกป้องฉัน กระเด็นไปซะ สายลมจะพัดพาดวงวิญญาณของเจ้าไป ไม่มีภูเขาลูกใดที่ข้าบินผ่านมันไปไม่ได้ ระบำไปกับสายลม ข้าคิดว่าเจ้าคงมีดีแค่ฝีปากละมั้งนะ เมื่อมีขึ้นก็ต้องมีลง เจ้าแข็งแกร่งขึ้นมากเลยนะ